ลองเปิดไลฟ์เลยก็
2 ทุ่มเข้านะครับเข้าเสร็จแล้ว
สวัสดีทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โห แปลกใหม่มากๆ วันนี้เราทำไมเราถึงต้องมาไลฟ์กันที่นี่ด้วยครับ
ครับผม อย่างแรกเลย วันนี้คิดว่าเราอยู่กันที่ไหนครับ มีใครพอจะรู้บ้างไหม
อยู่ที่ไหน ห้องประชุมชั้น
อ่ะ
30
ไม่ใช่ครับ แต่ว่าผมมีเกมอยู่ ถ้าใครตอบได้เนี่ยเรามีรางวัลให้
มีรางวัลให้ด้วยเหรอ
ใช่มีรางวัลให้ครับ
ทำไมผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยวะ หรือผม
ก็ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ นี่คือเตรียมมาเองเหรอ
ใช่เตรียมเองเลยใครตอบได้นะครับ มีรางวัลนะครับ รถปอร์เช่ของพี่คริสพีรวัตรนั่นเองนะครับ เราจะให้เวลา 10 วินะครับ 10 9
9
8
ยังอีก
7
มึงยังจะนับกันอีก
6เอาเป็นว่าไม่มีใครตอบทันแล้วกันนะครับโอเค
อ๋อโอเค
ก็รอดไปนะครับ
ก็ว่าทำไมถึงไม่รู้ อ๋อจะเอารถเราไปนี่เอง ก็เลยไม่ได้บอกกัน
โอเค
ก็วันนี้เรามาไลฟ์กันในห้องซ้อมดนตรีเลย
ครับผม
เพราะว่าเรากำลังซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ด้วย
ใช่ครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ซ้อมโชว์พิเศษสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เป็นเหตุทำให้พวกเราต้องมากันในวันนี้ ซึ่งตอนนี้เขาต้องการอะไรจากเรานะจ๊ะ ไม่
ไม่
ต้องการไมค์นะครับ
สิ
เอาไม้ออกมาหน่อยนะครับ
ได้ยินกันไหมครับ โอเค
ครับผม
ก่อน
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเราอยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนนั่นแหละ อยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาดู Final EP กับพวกเรานะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้คุยมาเล่าให้ฟังกันในไลฟ์นี้ด้วยครับผม มีอะไรบ้างนะ
โอเคก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันอยากให้ทั้งคู่
ก็
act ท่า pose ให้แบบทุกคน cap กันหน่อยดีกว่า
โอเค
แต่ว่าอยากให้มันเป็นท่าทางที่แบบน่ารักน่ารักรับ
น่ารักน่ารัก
EP 10 หน่อยดีกว่า
คือก่อนจะเริ่มงานก็ถ่ายรูปกับเจ้าภาพให้มันเสร็จๆเพราะหลังจากที่งานเลิกไปแล้วไม่น่าจะมีสภาพเหลือถ่ายรูปมา
รับ โอเคได้เลย
โอเค สักสี่ act เนาะ
ข้างหลังเป็นอะไรกันจ๊ะ
โอเค3 2 1 cap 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 โอเคทางบ้านเรียบร้อย
โอเค
โอเค
นะครับ
เรามาพูดถึง Be My Favorite EP 10 กันหน่อยดีกว่าว่าพรุ่งนี้เนี่ยหลายๆ
ครับ
คนเห็นตัวอย่างตอนต่อไปจากอาทิตย์ที่แล้วมา
ก่อนที่เราจะพูดถึง EP 10 ฟุกเล่า EP 9 หน่อยตั้งแต่เริ่มจนจบเลยมันเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่เริ่มจนจบ โยนกันมาอย่างนี้นะ
หยอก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 ก็จริงๆคือ EP 9 เนี่ยเราเพิ่งจะแบบว่ากระหนุ่งกระหนิงกันนะแต่ก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นอยู่ดี
เอาเป็นว่า แล้วสรุปคบกันหรือยังครับ
อ้าว ทำไมถึงมาถามผมอ่ะ
สรุปเรายังไงกันครับ เราคบกันหรือยัง
ก็จะคบก็คือตามเรื่องก็คือคุณต้องจีบผมก่อนหรือเปล่า
อ่าโอเคโอเค
ถูกไหมตามเรื่องคุณต้องจีบผมก่อน เราต้องเล่นตัวหน่อยสิใช่ไหม
ก็
เออ
<laughs>
มันจะไปง่ายๆเกินไปได้ยังไง
ก็เลย EP หน้าเนี้ยจะพาไปจีบ ที่ไหน EP 10
ก็ในตัวอย่างมีบอกอยู่แล้วว่าเราจะไปที่สวนสนุกกัน
ในตัวอย่าง ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้
ใช่แล้วในสวนสนุกเนี่ยคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมั่งจะเป็นหวานตัดขาหรือจะเป็นแบบหวานเจือปน
spoil ครับ เอาเป็นว่า
อยากรู้ไงแบบเอ้ยเป็นคนชอบหวานน้อยหรือเปล่าหรือว่าเอ้ยชอบแบบหวานมากๆเราก็อาจจะบอกเขาได้
หวานแบบ พอดีแล้วกัน
หวานแบบพอดี
ใช่ เออ
เอาแล้วหวานแบบพอดีอีกแล้ว
เอาแล้ว
แล้วทุกคนก็จะพิมพ์ว่าไม่เห็นพอดีกับหนูเลย
<laughs>
หนูว่ามันได้กว่านี้อีก
แต่ว่าตอนนี้EP 10เนี่ยเราจะเห็นพี่คิดนะครับ
อืม
เล่นทำสตันท์ในฉากหนึ่ง จำได้ไหม
ทำสตัน
เล่นแบบ เรียกว่าสตันท์ของคริสพีวัตรแล้วกันเพราะว่าปกติเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับก็จะเห็นในสวนสนุกนะครับ
ใช่ใช่
ในฉากจะมีฉากหนึ่งที่เขาจะดูแบบกลัวเป็นพิเศษนะครับ
อืม คือตอนนี้เข้าใจน้องหมดเลยแต่ไม่เข้าใจว่าสตันแปลว่าอะไร
อ๋อ
อึ้งหรือเปล่า
อ๋อเป็นฉากที่แบบ challenge ตัวเองเหรอ
challenge ตัวเองอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ challenge ตัวเอง
เป็นแบบภาพโผนนิดนึงใช่
ใช่ ได้เสียวได้เสียวอะไรประมาณนั้นครับผม อ่ะแล้วไงต่อ
EP ล่าสุดกุ้งกิ้งกันมาก พูดถึง3 EP ที่เหลือหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
3 EP ที่เหลือ คือมันก็คงมีแต่แบบหวานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละใช่ไหม
การันตี
มันคงไม่ได้มีแย่ไปกว่านี้แล้วแหละ
เออใช่ใช่
การันตีได้ไหม ไม่กล้าเลย <laughs> เดี๋ยวการันตีไปไม่เป็นอย่างที่คิดอีก
แต่ว่าบอกเลยว่าเนื้อเรื่องความเข้มข้นมันยังไม่จบแค่นี้ครับ ยัง มีอะไรมาเซอร์ไพรส์กันอยู่ บอกเลย
แต่เราว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะแล้วก็จริงๆอ่ะก็คืออยากให้ทุกคนนะมาดู Final EP ด้วยเพราะว่าที่สำคัญทุกคนพิเศษไปกว่านั้น มันจะถูก on air ก่อนถูกไหมคนที่มาดู Final EP กับพวกเราเนี่ยก็คือจะได้ดูก่อน on air จริงเลย
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเยอะๆนะจ๊ะรู้ไหมทุกคน
ดูรวดเดียวเลย
แล้ว final ในวัน Final EP เราเตรียมความพิเศษอะไรไปบ้างไหม
เตรียมความพิเศษอะไรไปบ้างไหมนี่ไงถืออยู่แล้วเรามีกีตาร์ไปด้วยนะครับเราจะเอากีตาร์ไปให้ทุกคนนั่นเองใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับโดย
เอากีตาร์ไปให้
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อกีตาร์กันนะครับสักกี่ตัวดีกี่ร้อยตัวก็เดี๋ยว
ใช่
มาบอกนะครับ
น้องพูดเล่นก็โหยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยน้องแซว ไม่ก็คือเราจะพกอุปกรณ์ดนตรีเราอาจจะมีโชว์พิเศษด้วย
ใช่ครับเป็นแบบโชว์เล็กๆหลังจากได้ดูไปแล้วอะไรอย่างนี้แล้วกันนะ
ก็จะมีโชว์มาให้ดูกัน
ใช่
อยากฟังฟลุ๊คกวินร้องเพลงอะไรก็อาจจะได้ฟัง
ก็ลอง request กันมานะครับลองคอมเมนต์กันมาว่าอยากฟังเพลงอะไรเราจะได้รู้ว่าคุณชอบเพลงอะไร
ครับผม
นะครับ
ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมาดูเนี่ยมันคือวันไหนที่ไหนอะไรยังไงนะครับฟลุ๊คครับ
ถ้าอยากจะมาดูบทกวีของปีแสงนะครับ Be My Favorite Final EP Fan Meeting นะครับมาดูได้วันศุกร์ที่
ครับ
11 สิงหาคมนี้นะครับที่
ครับ
Mastercard Cinema SF World Cinema นะครับที่ Central World ครับผม
ใช่ครับผมเปิดขายบัตรแล้วครับฟุก
ครับผมเปิดขายบัตรวันเสาร์นี้นะครับ วันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับ เวลา 10 โมงตรงนะครับ อย่าลืมตื่นมากดบัตรกันนะครับ
ใช่ครับ ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผมฝากด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะทุกๆคนที่ซื้อบัตรนะครับ
ครับผม
จะได้รับของที่ระลึกนะครับผม Be My Favorite Memorable อ่านยังไงน้องชายอ่านเร็ว
Dandelion Card นะครับ
ครับผมใช่ แหมก็ดันมาเลือกอ่านอันที่ยากสำหรับตัวเองซะด้วยนะครับผมนอกจากที่ดูตอนจบไปพร้อมๆกันแล้วก็อย่างที่บอกไป
ก็อย่างที่ ใช่เราจะมี
จะมีมินิโชว์ของเราสองคนเตรียมไปประมาณ 228 เพลง
หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็เตรียม
เยอะกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่ใช่ก็เตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มไปนอนกันในโรงก็ได้เลยนะครับครับผม
โอเค ใช่ ก็คือทุกคนจะได้ฟังเสียงฟุกจนหลับไปเลยเหรอ
มากล่อมทุกคนจนหลับไปเลยนะครับ
พูดแล้วนะ แต่ไม่ใช่เสียงผมนะก็คือเป็นเสียงฟุกเดี๋ยวฟุกอยู่เลย
ยังอีกนะ อยู่เลยทั้งคืนกินกลับบ้านก่อน
หยอกหยอก
เราก็ไปกันเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หยอกหยอกซึ่งจริงๆวันนี้ที่เรามาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยก็คือจริงๆเราไม่ได้มาซ้อมแค่มินิโชว์พิเศษ เราฝากงานได้ไหมฝากงานได้ดิใช่ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะบินกันแล้ว
ฝากได้ใช่ไหม ใช่
โอ้โห เป็นไงครับกับการ กำลังจะได้บินไปจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกของฟุกกวินรู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่าอยากรีบไปรับพลังงานจากแฟนๆญี่ปุ่นทุกคนแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะไม่เคยไปญี่ปุ่นด้วยแล้วก็อยากจะไปเที่ยวด้วยไม่รู้ว่ามันจะมีเวลาเที่ยวทันหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยว
เห็นบอกว่าประทับใจมากเพราะว่าดีใจมากได้ไปประเทศญี่ปุ่นได้ไปเที่ยวไปที่ประเทศญี่ปุ่นจองวันกลับเพิ่มด้วย
ลองไปดูกันนะครับ ใช่
คือยืดออกไปเลย
ยืดออกไปเลย
ขออยู่เที่ยวอีกหน่อย
ครับผมอยู่เที่ยวจริงๆเราไปกันที่วันที่28ใช่ไหมเราก็จะกลับมาอีกทีเดือนกันยาปีหน้าเลยก็ได้ใช่ใช่
ใช่ ปีหน้าเลย กันยาปีหน้า นะอย่าไปบอกวันเขาให้เขาลุ้นๆว่าเราจะกลับวันไหน
โอเค
โอเคแต่ว่าเราอยู่เที่ยวต่อแน่นอน
ใช่ครับ
โอเค ก็คือไม่เคยได้ไปจัดคอนเสิร์ตได้เจอแฟนๆชาวญี่ปุ่นบ้างไหม
ได้เจอบ้างที่ไทยครับเพราะว่าจะเห็นแบบตามอาจจะมีตอนที่เราไปเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยก็จะเห็นแฟนๆญี่ปุ่นมาด้วยแล้วก็
ซึ่งนี่จะถือเป็นครั้งแรกของฟุกเลยป่ะที่แบบว่าได้ร้องเพลงแล้วแบบแฟนๆต่างชาติทั้งหมดเลย
เป็นครั้งแรกเลยนะเพราะว่าเคยร้องแต่ที่ไทยทั้งหมดเลยอันนี้เป็นงานแรกเลยที่ไปต่างประเทศแล้วได้ร้องเพลง
ถ้างั้นต้องฝึกภาษาอังกฤษเยอะๆนะน้องรู้เปล่า คือมันยากหน่อยอ่ะแต่มันต้อง
ไม่ แต่เราไป ประเทศญี่ปุ่นกันนะ
กูเล่นตัวเอง เนี่ยกูเล่นตัวเองอยู่ กูเข้าใจไหม
แต่ตอนนี้มีแฟนๆแบบบอกว่า ถ้าจะไปดูตอนจบเนี่ยมันจะมีมินิโชว์แต่วันนี้แบบมีมินิโชว์ให้แฟนๆดูสักหนึ่งเพลงก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
เอาเป็นเพลงประกอบแบบซีรีส์สักเพลงแรกก่อนละกัน
กะไว้ว่าจะเอาไว้ตอนท้ายก็คืออันนี้อยู่ช่วงท้ายแล้วเหรอ
ยังอาจจะเป็นแบบมีตอนท้ายเพลงหนึ่งตอนนี้สักเพลงหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหม
เก็บไว้ตอนท้ายได้ไหม คือที่คิดไว้อะมันเป็นเมดเล่รวมกันเป็นเพลงเดียว
เป็นเพลงเดียวเพลงเดียว
ก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแยกจากกันเป็นอย่างนี้นะคือเล่นครึ่งเพลงแล้วก็มาคุยต่อแล้วก็มันจะมาอีกครึ่งเพลงไง
เข้าใจได้งั้นเนี่ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอเค
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งพูดคุยกันต่อดีกว่า
ตัวอย่างตอนต่อไปเห็นแบบฟุกนี่เริ่มกวินเนี่ยเริ่มคลั่งรักมากขึ้นแล้วมีทั้งท่ากวักนิ้วมีทั้งท่าอะไรอย่างนี้คิดว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมากกว่านี้ไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องคลั่งรักเอาจริงๆก็คลั่งรักมาตั้งนานแล้วนะไม่ได้เริ่มคลั่งรัก EP นี้แต่ว่า ก็ ครับผม
มีซาวประกอบ
พูดถึงความคลั่งรักของปีแสงไหมครับ
ใครนะครับที่
มองตาด้วยต้องมอง
กำลัง รู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าใครที่กำลัง ไม่มีความสุขอยู่ในตอนนี้เนี่ย ก็อยากจะให้รู้นะครับว่า ปีแสง รักคุณ เสมอ
โอเคครับผมไปกันต่อกันที่คำถามต่อไปนะครับ
มี
โอเค
แฟน
ดูคนนั้นดิเขานั่งมองยิ้มเขาไม่ละสายตาจากพวกเราเลยคือเขาไม่ทำงานแล้วมีงานเขาไม่ทำแล้วเขามานั่งดูพวกเราสองคน โอเคครับต่อครับยังไงนะครับ
ๆโอเค งั้นอยากจะรู้ว่าในอีก3 EP ที่เหลือ
ครับ
มันน่าจะมีอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊กมากกว่านี้ หรือมีอะไรที่มันจะเกินคาดแฟนๆกว่านี้อีกไหม
พูดอะไรที่ไม่ spoil เดียว
ทุ กคนจะเห็นแล้วว่าใน EP ที่ 9 เนี่ย มันจะมีโทรศัพท์ของบทกวีที่รู้สึกเอ้ยมันมีปัญหาแบตหมดบ่อยมันแล้วก็มีการเรื่องที่แบบจะไปซื้อโทรศัพท์ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าบทกวีเขาไม่เลือกเส้นทางที่เขาทิ้งมา นั่นหมายความว่าเขายังคงจะต้องมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ป่ะ เพราะฉะนั้นนั่น
อ่า
หมายความว่าถ้ายังคงอยู่กับปีแสงต่อไปบางทีเรื่องพวกนี้เขาจะยังไม่อยากได้รับความช่วยเหลือจาก
make sense make sense
ปีแสงไปได้อีกนานแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าอ้าวค่าห้องก็ต้องจ่าย
อืมอ่า
ค่าโทรศัพท์ก็ต้องจ่ายถูกไหม
อ่า
มันก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่าเฮ้ย แล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม ก็ไม่ต้องห่วง
ไปอยู่ด้วยได้ไหมไปอยู่ด้วยได้ไหม
ปล่อยให้เป็นปีแสงเป็นป้าป๋าของกวีไปแล้วกันนะครับ
ปล่อยให้ปีแสง
ปล่อยให้ปีแสง
เป็นคนดูแลคุณเถอะ
เป็นคนดูแลคุณนะกวี
หลังจากนั้นกวีขึ้นรถไป
ตอนนั้น กวีก็
ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็จะจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มีคอมเมนต์เข้ามา
ครับ
มีหนึ่งคอมเมนต์เขาบอกว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่พิสูจน์ได้เลยว่าคนไทยพูดไปเรื่อยทั้งสองคนมีความเห็นยังไงกับคอมเมนต์นี้บ้างครับ
มันก็มี
คนไทยพูดไปเรื่อยไม่เท่าไหร่นะคนไทยพูดไปเรื่อยแล้วพูดไปไม่ฟังระหว่างที่อีกคนหนึ่งพูดด้วย
เออ
นี่คือความเป็นไทย ใช่ไหมเราไปดูแฮชแท็กที่ขึ้นกันอยู่ในตอนนี้เลยดีกว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างผมล้อเล่นครับเราอย่าไปพูดถึงเรื่องพวกนั้นเลย
มีแฟนๆขอมาว่าไหนๆพรุ่งนี้จะบินกันแล้วให้ กวินน่ะสอนภาษาอังกฤษพี่คริสสักหนึ่งประโยค
อ่า
อย่างถ้าสมมติจะพูดว่าสีเหลือง
สมมติสีเหลือง
yellow
อ่า
อ่ะมึงจะจบไหมกูอยากจะรู้เหมือนกันอ่ะ
แต่ลอง มีด
อีโต้
อ่า เตา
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 ผมว่าเราพอแค่นี้ไหม เราจะฝืนไปมากกว่านี้กันอีกเหรอ เหนื่อยไหมเนี่ย
อืม โอ
อ่ะเดี๋ยวจะให้
อืม
พูดถึงอะไรดีอ่ะ
พูดถึงเพื่อนๆไหมอีก3คนในเรื่องที่จะมาในงานตอนจบเราด้วยมีทั้ง ไตเติ้ลมีน้องอ้ายแล้วก็มี
อืม
อูด้วย
น้องอู
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่คิดลองพูดเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้ย
ฝาก แฟนๆ inter fan อะไรเงี้ยครับเชิญชวนเขามาดู Final EP ของเรานะครับ
อืม
อืม
พูดสอนก่อนดิ ก็ต้องสอนก่อนไงค่อยพูดตามที่สอนไงอ่ะ
ครับก็
ประโยคแรก
ประโยคแรก
สมมุติว่า ก็อย่าลืมมาติดตาม มาดู Final EP ไปด้วยกันอ่ะพูดว่า
อ้าวอันนี้กลายเป็นผมพูดแล้วใช่ไหม
ก็จะได้พูดตามไง
เออสอน
Don't forget to watch our final EP
Don't forget to watch our final EP fan meeting แล้วก็
เรื่องชื่ออะไร
คริสครับ
อ่ะ
<laughs> ก็ถามอ่ะ
วันศุกร์ วันศุกร์ที่11สิงหา
อืม
Friday on the 11th of August
Friday 11 and of August
ที่
At
at
Mastercard Cinema SF World Cinema Central World
โอเคได้แค่นี้
เออ
เป็นไงได้ประโยชน์ไหมครับทุกคน
ได้มีได้ความรู้อะไรกันไหมว่าวันนี้
อย่างสมมติว่าเปิดขายบัตรวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์เวลา 10 โมงตรง
Tickets on sale this Saturday at 10 a.m.
น้องได้พูดไปแล้วนะครับ
อ่า
โอเค
ยากไม่เอาแล้ว
อย่า
เปิดขายบัตรวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนี้ทางไทยทิเก็ตเวลา 10 โมงตรง
เออ
ครับผม
นั่นไงผมสอนภาษาไทยน้องเองอยู่ดี
เออ แล้วยังไงต่อนะ เออ
So everyone
So everyone
that
that
is coming to our show
is coming to our show
will get
will get
a
a
souvenir
souvenir
and it is called
and it's called
ตามนั้นเลย Be My Favorite
Be My Favorite Memorable Dandelion Card
เออ
Yes.
พอแล้วล่ะ
เออ อีกสักไฟไหม
อีกสบายไหม
อีกสักไฟไหม
ไหนๆก็จะ
คิดสู้ต่อไหม
ใครมันเป็นคนพิมพ์คอมเมนต์นี้มาเนี่ยฮะ
คิดสู้ต่อไหม
อ่ะนอกจากดูจบพร้อมกันแล้วยังมีมินิคอนเสิร์ตจากพวกเราทั้งสองคนด้วย
Not only
Not only
that we get to see
อะไรนะ
that, not only
Not only that we get to see
the final episode together,
the final episode together,
but
but
we have a special show
we have a special show
after
after
อ๋อ
ตอนนี้จบประโยคแล้ว
อ่า
เนี่ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้ว
พอแล้วมั้ง
แล้ว Gawin กับคริสจะคิดว่าคนที่ซื้อบัตรเข้าไปดูตอนจบพร้อมๆกับพวกเราอะ feeling ในการแบบดู EP 12 Final EP เนี่ยมันน่าจะเป็น feel ไหนสำหรับแฟนๆที่ไปดู
อิ่มเอม
ผมไม่รู้ว่าแฟนๆจะรู้สึกยังไงนะแต่ผมเองเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบ รู้สึกดีนะมันเป็นครั้งเกือบจะครั้งแรกเลยที่แบบไปดูตัวเองในโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะเราชอบดูหนังอยู่แล้วด้วย แล้วก็เราก็ อยากเห็นตัวเองบนแบบสกรีนใหญ่ๆสักครั้งอะไรเงี้ยครับมันน่าจะรู้สึก
อิ่มเอมใจแน่นอนครับผม พวกเราจะร่วมฉลอง EP สุดท้ายไปด้วยกัน สนุกแน่ๆ มีมินิโชว์อีก
แล้วมีแฟนๆถามว่าทั้งคู่เนี่ยซ้อมซ้อมคอนเสิร์ตเหนื่อยไหมก่อนจบไลฟ์อย่าลืมเต้นเจ็บเมื่อไหร่นะ
งานเพิ่ม
ได้เลย
โอเคงั้นตอนนี้ถึง part ที่แฟนๆรอคอยแล้ว เราจะมีมินิโชว์จากทั้งคู่ อ่ะ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว ไปชมมินิโชว์จาก Gawin x Krist กันครับ
ย้อนเวลา กลับไป ให้มันดีกว่านี้ ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลา กลับไป ชีวิตต้องสดใส จะทุ่ม หมดใจให้เธอหันมามองกัน ไม่เอา อีกแล้วสิ่งที่ฉันเคยพลาดไป ขอลอง อีกที จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง แค่โอกาสเดียว ให้ชีวิตเป็นดังฝันแล้วสักวันฉันคงเจอรักที่สวยงาม Oh, oh. อยากให้ฉันต้องเจ็บเท่าไร เอาเลยนะฉันไม่เป็นอะไร แต่อย่างเดียวที่จะไม่ยอมยอมให้เธอไม่ได้คือ หยุดรักเธอฉันต้องทำยังไงบอกสิฉันต้องทำเท่าไรแต่อย่างเดียวที่จะไม่ทำทำให้เธอไม่ได้คือให้ฉันหยุด และเธอ
นี่แค่น้ำจิ้ม นี่แค่น้ำจิ้ม
อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มไม่ใช่ครับ
น้ำจิ้มถ้าสมมุติว่าอยากเจอโชว์เต็มๆหลักก็
โอ้โห
ถ้าอยากเจอโชว์เต็มๆนะครับ ก็ไปเจอกันนะครับ ที่บทกวีของปีแสง Be My Favorite Final EP Fan Meeting นะครับ
Final EP Fan Meeting
วันไหนนะครับ
วันศุกร์ครับที่ 11 สิงหาคมนี้ครับ ที่ Mastercard Cinema SF World Cinema Central World ครับ เปิดครับวันไหนครับฟุกครับ
วันเสาร์นี้นะครับ วันที่ 29 กรกฎาคมเวลา 10 โมงนะครับ
ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ
ผม
นอกจากดูตอนจบแล้วนะครับ
แล้วก็
ยังมีมินิคอนเสิร์ต มินิโชว์จากพวกเราทั้งสองคนด้วยอย่างที่บอกไปนะครับผม และทุกคนนะครับที่ซื้อบัตรนะครับ ก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับ Be My Favorite Memorable
Dandelion Card
ขอบคุณมากครับผม
สุดท้ายแฟนๆ คอมเมนต์มาบอกว่าก่อนจะกดบัตรในวันเสาร์นี้ตอน 10 โมง อยากให้ทั้งกวินและก็คริสอวยพรแฟนๆ ให้กดบัตรทัน สักหน่อยสัก
จริงๆไม่ต้องอวยพรนะ กดทันแน่ๆ
เฮ้
<laughs> ถ้ากดไม่ทันเดี๋ยวพี่คิดกดให้นะครับ
ย เอ้ย
สบายกดทันชัวร์
<laughs>
ครับผมยังไงก็มาเจอกันเยอะๆแล้วกันนะครับผม
ครับ รอเจอทุกคนอยู่นะครับ
ใช่มาสร้างแบบว่า memory ด้วยกัน เพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราทั้งสองคนด้วย แล้วมันก็เป็นตอนจบด้วยนะครับ มาเจอกันเยอะนะครับ
ครับผม เจอกันครับ
งั้น
เราจะให้ฟุกลาไปด้วย อ้อนให้คนซื้อบัตร
ใช่
ใครนะครับ ที่ตอนนี้ กำลังรู้สึก สิ้นหวัง หรือว่า ขาดกำลังใจ ถ้าอยากได้กำลังใจนะครับ ก็ไปเจอกับพวกเรา ที่งาน บทกวีของปีแสง Be My Favorite Final EP Fan Meet นะครับ
น้องน่ารักขึ้นเยอะมากเลยนะ เป็นไง ดูซ่าขึ้นเยอะไหม เจอกันครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ
เจอกันนะครับ